เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมในเลือกซื้อเลือกขายได้นะครับคันนี้เป็น Nissan Tiida นะครับ Tiida ปี สองพันสิบเอ็ด กับราคาเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง รถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ขายแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รถสวยกริบเลยเดิมๆ บอดี้สวยมาก น็อตไม่ขยับครับ ไม่เคยถอดฝาซ่อม ไม่เคยโดนชน เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างดีมากครับ แอร์เย็นเจี๊ยบ ภายในก็สวยครับ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบทุกจุด สีสันสวยเต็ม อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานครับ วิ่งทางไกลได้สบายหายห่วง ซื้อไปใช้ก็คุ้มค่า ซื้อไปขายก็มีกำไรแน่นอนครับ ราคาถูกมากๆเลย สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ซื้อรถทั้งทีครับ ต้องไปดูทดลองขับก่อน ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ มีมาให้เลือกซื้อกันประจำ เจ้าของบอกขอราคานี้เลยนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ถูกมากแล้ว ขอราคานี้เลย งดต่อนะครับ เบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ภายในสวยมากครับ สภาพดีเลยทีเดียว เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หล่อได้ ลดราคาหลักหมื่น ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ปีกับราคานี่ถือว่าคุ้มค่ามากเลยครับ ปียังใหม่ อุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆก็ยังใหม่ ใช้ได้อีกยาว รูปทรงก็สวยงาม บอดี้เดิม อ่างเรียบเรียบ รอยปั๊ม รอยพับโรงงานยังอยู่ครบ ไม่มีรอยชน ยางอะไหล่มีให้ ภายในสวย มีเครื่องเล่นเสียงเปิดฟังเพลงกันไม่มีเหงาด้วยนะครับ สนใจสายตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ